สวัสดีครับ วันนี้กำลังจะเดินสำรวจเมืองแล้วก็ไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน ต่อ S-Bahn ลงมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะว่า ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วครับ เซ็ง <laughs> มัวอยากจะเดินทาง มัวอยากจะเดินเล่น แต่ก็ทำให้ พลาดรถอีก ขบวนหนึ่งไม่เป็นไร ในเมื่อพลาดขบวนหนึ่ง ชีวิตเราก็ไม่ใช่ว่าจะ พลาดเสมอไป แล้วก็มีอีกหลายขบวนครับ คมนาคมที่นี่สุดยอดครับผมซื้อตั๋วเพียงแค่ครั้งเดียว ก็2 ชั่วโมง คุณจะขึ้นรถบัสก็ได้ รถไฟฟ้ามหานครก็ได้ เหมือนบ้านเรานะเรียกแบบบ้านเราแบบง่ายๆ หรือจะขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้ BTS บ้านเราเนี่ย มันได้หมดอะครับผม ทั้งหมดมีอยู่3ชั้น4ชั้นนะครับผมเราก็ ไม่เป็นไร มันเหลือแค่2ป้ายเองจะถึงบ้านแล้ว เราก็ เดินเอา ออกกำลังกายบ้าง <laughs> ผมคิดว่า <coughs> ตอนแรกอะ คิดว่าจะนั่งรถไฟโชว์ เรื่องของเรื่องอะตอนแรกอะ ไปมา กลายเป็นขึ้นบันไดเลื่อนโชว์ไป แล้วก็ลงใต้ดินขึ้นใต้ดินโชว์ไป วันนี้อากาศดีครับ 16-17 องศาครับ ผมไปซื้อของมา เพื่อที่จะฝากไปให้แม่ที่เมืองไทย แม่ชอบ หน้าแตกเลยอ่ะ Rachata ใจผมเองเนี่ยผมอยากจะขึ้นรถไฟฟ้าโชว์ เพราะมันแบบว่าผมจะถ่าย long shot ใช่ไหมคลิปหนึ่งก็คนที่ตามอยู่อ่ะก็จะทราบว่าเออนะ มันจะประมาณ4 นาที5 นาทีตามสไตล์ผมอ่ะก็ปากสุนัขไป เปรียบเทียบเมืองไทยกับเมืองเยอรมันไปหรือยุโรปไป แต่ส่วนใหญ่ลึกๆเนื้อหาใจความก็คือว่าภาษาบ้านๆตรงๆนะครับ คือวันนี้ผมยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยว่าผมหน้าแหกแตกแบบไม่มีท่า คือผมอยากจะขึ้นรถไฟโชว์คุณทั้งสองป้าย แล้วกำลังจะบอกว่า คมนาคมของเขาเนี่ยทำเนี่ย สร้างเนี่ย หรือทำอะไรไว้เนี่ยอากาศเย็นนะเนี่ย คือเขาทำอะไรไว้เนี่ย มันจะสวยงาม และแบบชัดเจนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นถนน สิ่งก่อสร้าง หรือแม้กระทั่ง มันเอารถเบนซ์บ้านเราอ่ะที่คนรวยๆบ้านเราอ่ะฐานะค่อนข้างอยู่แถวหน้าของประเทศไทยเนี่ย <laughs> มาทำเป็นแท็กซี่มันธรรมดาที่ไหนล่ะ แล้วที่ผมยืนอยู่เนี่ยผิดกฎหมายหรือเดินอยู่เนี่ยผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นเลนจักรยาน ถ้าผมโดนจักรยานชนเนี่ยเรียบร้อย โดนฟ้องร้องแน่นอน ผมกำลังจะบอกว่า นี่แหละครับ ใช่เลย ที่ที่ควรอยู่ อากาศอาหาร เมือง ความสะดวกสบาย มันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วล่ะครับ อยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้ คงจะดี คงจะสุขโขน่าดู ไหนๆวันนี้หน้าแตกไปแล้ว อากาศเยอรมันวันนี้ก็ดีครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้องที่เมืองไทยครับเพราะว่าวันนี้ <coughs> ได้ข่าวจากเมืองไทยเหมือนกันครับว่าฝนตกหนักมากดูแลสุขภาพกันครับ ที่นี่วันนี้ 16-17 องศาประมาณนี้ไม่เกิน 18 องศาครับอากาศกำลังดีครับ เดินซื้อของให้แม่ ไหนๆฝนตกแล้ว ไหนๆก็ ไหนๆแล้วเนาะบ้านเรา อย่างน้อยมันก็ยังเป็นบ้านเราครับ ที่ไหนดีที่ไหนเจริญมันก็ไม่เท่ากับบ้านเราหรอกครับ มันอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ผมกำลังจะถึงบ้านพักแล้วครับผม ดูแลสุขภาพกันนะครับ แล้วเจอกัน รักนะ ระวังฝนตกแล้ว ไม่สบายนะไม่สบายนะ รักนะ